สวัสดีค่ะกระซิบบอกเรามาแนะนำ Nissan navara ให้ชมนะคะ หลายท่านตามหาค่ะรุ่นนี้นะคะ navara ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า Open Cab ตัวสูง ตัวท็อป เครื่องดีเซลนะคะ เครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ เกียร์เข้านิ่มเข้าครบใช้งานได้ปกติ ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็นๆค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ หน้าหลังเดิมเลยทีเดียว ตัวแคปเปิดได้นะคะ กว้างขวางเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้จุใจยิ่งขึ้นค่ะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ ไม่เป็นสนิมค่ะทุกท่าน เอกสารมีครบพร้อมโอน ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพดีมากๆ พร้อมขับขี่ได้เลย รถจอดอยู่แถวบิ๊กซีเคหะร่มเกล้าค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ สนใจเน้นติดต่อโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ประโยชน์โดยตรงของตัวท่านนะคะ แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ